กัดไม่แตกครับ เอาไหมเอาไหม เรียบร้อยครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่ครับ อยู่นานครับ เรียบร้อย เขี้ยวเสียครับ แป๊บนึง กล้องกล้อง สักครู่ครับ ตีตื้ออยู่นานนะครับ กัดผิดกัดถูกอยู่ ก็เรียบร้อยครับ โอเค กับปลาช่อนครับ ใสสวยเลย ตัวนี้เป็นหมาย นาน้ำท่วมนะครับเป็นเป็นทุ่งนาน้ำท่วม ข้างทางเลยนะครับ นี่ครับปลาช่อน เป็นนาน้ำท่วมนะครับเป็นไร่นาธรรมดาแต่ว่าน้ำมันเอ่อขึ้นมาน้ำมันท่วมนะครับ น้ำใหม่ด้วยนะครับปลาช่อน สวยเลย โอเคครับกับเหยื่อนะครับ เหยื่อ หยดน้ำโต้งชุมแพครับตอนนี้มีแอคชั่นในตัวครับสายหน้าดุกดิกดุกดิกดุกดิกเบาๆนะครับ นะครับคอช้าๆ โอเคครับนี่ฮะ มีตัวเข้าชาร์จเลย โอเคครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ กบโต้งชุมแพนะครับ มีผลงานครับคุณภาพสุดยอดครับ